ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวปาณะฟ้า กันทะวงศ์ อายุ ยี่สิบ ปี เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ
โปรดอธิบายความรู้สึกของคุณหลังจากการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนรัก
มีความรู้สึกเสียใจ โศกเศร้า แล้วก็วิงวอน แล้วก็คิดหาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเลิกรากับเราไปค่ะ
ระยะเวลาหลังจากการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ มีความสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าหรือไม่
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหงา เศร้า ประมาณเนี้ยค่ะ
มีช่วงเวลาไหนที่คุณคิดว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไป
ก็ ตอนที่ได้เจอคนใหม่ ๆ เจอสังคมใหม่ แล้วก็ได้ออกไปทำอะไรที่ไม่เคยทำอะค่ะ รู้สึกว่าชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
แล้วมันมีผลกับชีวิตคุณในวันนี้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ แต่ก็จะมีบางเวลาที่เราก็จะแบบมีเรื่องที่จะไปทำให้คิดถึงเขาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียต่อการดำเนินชีวิตของเราค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ นางสาววริทธิ์นันท์ วโรดมพสุกุล เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาจิตวิทยาการศึกษาค่ะ
โปรดอธิบายความรู้สึกของคุณหลังจากการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนรัก
วารู้สึกว่า วามีทั้งความรู้สึก มีทั้งเสียใจและก็ดีใจ เสียใจนี่คือเราอยู่กับเขามานานมาก แล้วก็มันมีความผูกพันกันจนแบบมันขาดเขาไม่ได้ แล้วก็เราก็รู้สึกดีใจนะที่วาได้ตัวเองกลับคืนมา ได้ ได้ตัวเองกลับคืนมา ได้โฟกัสตัวเองให้มากขึ้น
ระยะเวลาหลังจากการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ มีความสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าหรือไม่
วารู้สึกว่าวามีอารมณ์ที่ดิ่งแล้วก็เศร้าเคว้งๆเราอยากแบบว่าเราอยากอยู่กับตัวเองเราอยากแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะเราอยากนอนแบบนอนไปโดยที่ไม่คิดอะไรเลย
มีช่วงเวลาไหนที่คุณคิดว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไป
วารู้สึกว่าช่วงหลังจากจบความสัมพันธ์เพราะว่าเราคิดว่าความรักอะมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวคือเราเลิกกับเขาเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวได้ปกติมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายคือเราได้ลองออกไปทำอะไรใหม่ๆได้โฟกัสตัวเองมากขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่กับเขา
แล้วมันมีผลกับชีวิตคุณในวันนี้ยังไงบ้าง
เอ่อมีมากเลยค่ะแล้ววาก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเพราะว่าเขาอะเข้ามาทำให้เรารู้ว่าความรักที่ดีแล้วก็การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเราก็ทำได้โอเคเราก็ขอบคุณเขาที่เราได้ตัวเองคืนมามันทำให้เราดูโตขึ้นดูมีความรับผิดชอบขึ้นในความสัมพันธ์น่ะการที่เราจะเป็นแฟนที่ดีกับใครสักคนเนี่ยมันเราต้องดีให้พอสมควร แล้วก็ขอบคุณเขา คือเราจะไม่ขอโทษเอ๊ยเราจะไม่โทษเขา เราก็ต้องขอบคุณเขามากกว่าที่เขาอะ อย่างน้อยอะเขาก็เป็นผู้ชายที่ดีสำหรับวา ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมา จันทร์พูล เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนิตา กลิ่นหอม คณะศึกษาศาสตร์ สาขาจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงภาวะซึมเศร้าและความภาคภูมิใจในตนเอง หลังจากการเลิกราเป็นวิจัยของเจน่า เรนทิฟ จากมหาวิทยาลัยไคเซอร์ สหรัฐอเมริกา วัตถุประสงค์ของวิจัยนี้เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างภาวะซึมเศร้าและความภาคภูมิใจในตนเอง หลังจากที่ความสัมพันธ์สิ้นสุดลง
โดยเจนนาได้กลุ่มตัวอย่างที่นำมาศึกษา เป็นคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ผ่านการอกหักมา วิจัยนี้เป็นวิจัยเชิงปริมาณ เพราะมีการวิเคราะห์ข้อมูลและมีการนำสถิติต่างๆมาหาค่า หลังจากที่ทำการใช้แบบทดสอบ
เนื่องจากความภาคภูมิใจในตนเองและภาวะซึมเศร้าเป็นสองแนวคิดที่ได้รับการศึกษาวิจัยมาแล้วหลายครั้ง เนื่องจากทุกคนต่างประสบความภาคภูมิใจในตนเองและภาวะซึมเศร้ามาในรูปแบบที่แตกต่างกัน
บางคนอาจมีความภาคภูมิใจในตนเองสูง และภาวะซึมเศร้าต่ำ หรือในทางกลับกัน บุคคลที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำ มีแนวโน้มที่จะประสบกับภาวะซึมเศร้ามากกว่า
สรุปการวัดระดับภาวะซึมเศร้า ความผิดปกติทางอารมณ์เล็กน้อย ภาวะซึมเศร้าทางคลินิก ภาวะซึมเศร้าปานกลาง ภาวะซึมเศร้ารุนแรง และภาวะซึมเศร้าสุดขีด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์เป็นการขึ้นและลงเหล่านี้ถือเป็นเรื่องปกติ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์มีความผิดปกติทางอารมณ์เล็กน้อย เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์มีภาวะซึมเศร้าทางคลินิก ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์มีภาวะซึมเศร้าปานกลาง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์มีภาวะซึมเศร้ารุนแรง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์ซึมเศร้าสุดขีด
ระดับความภาคภูมิใจในตนเองมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามสิบ คะแนนตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบห้า แสดงถึงความภาคภูมิใจในตนเองต่ำ สิบห้าถึงยี่สิบห้า อยู่ในช่วงปกติ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แสดงถึงความภาคภูมิใจในตนเองสูง ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ส่งผลให้มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีความภาคภูมิใจในตนเองปกติ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีความภาคภูมิใจในตนเองสูง สรุปผลการศึกษาของวิจัยนี้ สถานะความสัมพันธ์ ระยะเวลาหลังจากเลิกกัน และเหตุการณ์ชีวิตที่ก่อให้เกิดความเครียด ไม่ได้มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างภาวะซึมเศร้าและความภาคภูมิใจในตนเอง
เพศมีผลที่สำคัญทางสถิติ พบว่าผู้หญิงมีความสัมพันธ์ระหว่างภาวะซึมเศร้าและความภาคภูมิใจในตนเองที่แข็งแกร่งมากกว่าผู้ชาย